สวัสดีครับทุกคน 11:10 น.ครับอยู่กับพี่สนั่นนะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ MG พัทลุงเพื่อที่จะไปรับน้อง MG นะครับก็มากับพี่สนั่นเหมือนเดิมนะ
บิ๊กเอ็ม
Big M ปีอะไร
ปี98 หน้าลาว
ปี ฮะ
เขาเรียกปี98นะ ตอนนี้เป็นตัวท็อป
ว้าว
ตอนนั้นนะ เครื่องฝาแดง TD 27สมัยนั้นถ้าตัวท็อปก็คือ อวทม ก็คือแอร์วิทยุเทป สมัยก่อนจะได้ยินไหมเคยได้ยินไหมอวท
เอาว่า
อวทม
อ่า
สำหรับคนที่ขายรถมือสองมันก็จะมีว่าอวท ชื่อย่อก็คือแอร์วิทยุเทป
มอนี่คือแม็กใช่ไหม
แม็กใช่ พวงมาลัย power นั่นคือตัวท็อปสมัยนั้น
อ๋อนี่ power อ่ะ
ใช่ตัวนี้ power โรงงาน
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้20
ใช่
ปีได้ยัง
ปี98คำนวณเอาดิ
98
20 กว่าปีแล้ว
20 22 ปี20 ปีอ่ะ ก็ใช้ได้
เห็นไหมถึกทนทานเนี่ย ผ่านมรสุมชีวิตมารู้สึกจะ2 รอบมั้ง
อยู่กับพี่กี่ปีนี่คันนี้
น้ำท่วมหาดใหญ่
นี่พี่ซื้อมือหนึ่งไหมคันนี้
ไม่ มือสอง
อะไรวะอวทมแอร์วิทยุแม็กเตอ
วิทยุเทปแม็ก
ตอนนั้นนะครับถ้าผมจำได้นะมันจะมีหนังสือรถอะนะเรื่องของการตลาดรถตลาดรถมือสองอ่ะ แต่ก่อนมันจะมีหนังสือไอเราดูใช่ไหมล่ะอันนี้วิ่งได้เลย
วันนี้เหรอผม ปกติผมวิ่งอยู่100นะแต่ถ้าว่าวันไหนรีบๆผมก็กด104ได้
บวกตังค์อีก40 บาทเหรอ
ไม่ใช่
2007 2007ดีเซล
ก็ถือ
ก็ถือว่าเยอะนะ20 ปี
ก็ ประหยัดน้ำมันอยู่นะผมใช้อยู่
อันนี้
ก็ถือว่าผมใช้คุ้มนะ14 จังหวัดผมวิ่งมาหมดแล้ว
โอ้ย
คันนี้
14 จังหวัดเนี่ยนะ
ใช่ผมวิ่งมาหมดแล้ว
นั่น เอาอีกแล้วฮะ ไปไง ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะพี่เขาเนี่ย มาร์กนะฮะของอวทมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณดูนะถ้าว่านี่ บุ นี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้นี่หุ้มโฟมนะครับนี่ไม่ธรรมดาจริง นี่ถ้าเทียบไปนี่ก็คือว่า S Class เลยเนี่ยถ้าเป็นยุโรปเนี่ย มันไม่ใช่พลาสติกธรรมดาเนี่ย
น้ำท่วมหาดใหญ่ปีนั้นมันก็จมน้ำมาแล้ว
จมน้ำมาแล้วแต่มันเป็นคาบู
ใช่ถอดคาบูล้างก็สตาร์ทติดปึ้งเลย
ตอนนี้ถ้าใครขับรถ 20 ปีที่แล้วนี่คงจะรู้จักนะแต่สำหรับผมเนี่ยยังงงๆน่าจะเป็นโชคอะไรสักอย่างเครื่องยนต์
อันนี้สำหรับ ดึงไว้สำหรับจริงๆแล้วบ้านเราก็แทบไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะอันนี้จะเป็นการดึงขึ้นมา warm หัวฉีดให้ร้อน
อ๋อมีหน้าละมันก็จริงๆด้วยรถก็ทำออกมาขายทางตะวันออกจริงๆฮะ
ก็คือสมัยก่อนรถพวกนี้ก็จะทำแบบ worldwide อ่ะ worldwide ก็คือสามารถขายได้หลายๆประเทศ แต่ว่าพอมาปัจจุบันเนี่ยคือประเทศใดประเทศไหนก็คือแต่มันคนละ
อ๋อ
option กันละ
โอเค 20 ปีอวทมนิสสันบิ๊กเอ็ม
CD 27
ฝาแดง
ฝาแดง
4 สูบ
ดูทั่วฟ้า
95 แรงม้า 2,700 ซีซี
เพราะว่าแข่งเรื่องความเร็วเรายอมแพ้
อ่ะ
แต่ถ้าบรรทุกไม้แข่งกันนะ เราไม่ยอม